รอถนนแล้ว
ตกหลุมรักลองที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด รู้ไหมฉันเขาชอบรอยยิ้มเธอ รู้ไหมสายตาเธอทำฉันเพ้อ เธอแทบไม่ใช่คนที่ฉันชอบเท่านั้น
มันทางเส้นนี้ก็แต่ก่อนมันมีมันบ่มีทางดอกพวกผมนี่เป็นคนตัด
เดิมครับ ครับชาวบ้านซอยกันเฮ็ด
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นผมเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่สมัยตะพศยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสายสายนั้นคือเฮ็ดไปเบิดแล้วคือมีแต่ของทหารแต่เด้
อ่า
รอถนนแล้ว
รอแต่โดนแล้วครับ
มีเส้นเดียวนี่แล้วแต่เรามันกว้างกว่าหมู่
แล้วก็เป็นทางลัดเลยครับว่าได้ยินข่าวว่าเป็นทางลัดพร้อม
แต่ไปทางลัด ไม่ว่าสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีเลยบ่ครับ <laughs> จิรอมาจิรอมานี่สามสิบกว่าปีเลยบ่ครับ
เออ หกสิบกว่าแล้ว สิบกว่า
โอ้โหครับครับครับก็สิค่อยเฮ็ดไปทุกเส้นทุกเส้นนี่เนาะครับเขามา นำความเจริญมาให้ครับ
ก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด ก็เธอดีเกินต้านไว้ตกหลุมรักโลกที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทาง